สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำนายดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ การทำนายดวงของชาวราศีกันย์นี้ เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรา ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ราศีกันย์เป็นคนสองนิสัยนะคะ มีความอ่อนไหว มีความเป็นผู้หญิงค่อนข้างมาก อ่อนไหวอ่อนโยน แม้แต่เป็นผู้ชาย ก็จะมีความนุ่มนวลเป็นพิเศษ มักคิดถึงผู้อื่นมากกว่านะคะ ราศีกันย์ค่อนข้างพูดเก่ง ช่างพูดช่างเจรจา เพราะดาวประจำตัวคือพระพุธ พระพุธคือการสื่อสารการพูด พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาววาสนาช่วงนี้ตกตำแหน่งปุตตะ จะเจออะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ใครที่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็คือดี เริ่มต้นใหม่ทำได้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าใครจะลงทุนเสี่ยงโชคก็ทำได้นะคะ เพราะดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่มั่นคงแข็งแรง ช่วงนี้พูดจาอะไรหนักแน่น มีคนเชื่อถือ ใครที่จะไปสวดมนต์ภาวนา จะยิ่งหนุนดวง และเสริมบารมีเสริมวาสนานะคะ ให้กับตัวเราได้นะคะ ดาวการเงินระวังนิดนึงนะคะ ดาวการเงินเสียนะคะ จะใช้จ่ายไปกับความสุขสนุกสนานของเราสุรุ่ยสุร่ายตัวเองมีรายจ่ายกระทันหันเลยนะคะ อย่าใช้จ่ายตามใจนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เป็นหนี้เพิ่มเลยนะคะ การเงินไม่เด่นให้ระวังด้วยนะคะ ดาวความรัก คนมีคู่ชวนไปทำอะไรใหม่ๆเลยนะคะ สถานที่ใหม่ เริ่มที่ใหม่ๆ หรือเริ่มต้นกันใหม่ อย่างเช่นใครที่เคยทะเลาะกันก็หาจังหวะดีๆง้อกันนะคะ อาจจะ พากันไปพูดคุยในที่ใหม่ๆ ก็คือจะได้ผลที่ดีขึ้น ส่วนคนโสดไม่เด่นเรื่องความรักเลยนะคะ ใครที่มีคนคุยก็คุยไปก่อน เพราะยังไม่มีตัวเป็นตนนะคะ กำลังของความรักยังไม่ดีรอไปก่อนนะคะ ด้านการงานนะคะ ช่วงเวลาที่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้งานชิ้นเล็กๆ หรือการงานเนี่ยมันอาจจะเล็กลง ขายของใหม่ๆ ออนไลน์ธุรกิจได้วิธีการใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นเรื่องใหม่ๆได้ง่าย ถ้าใครไม่มีลองก็ลองหาดูนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี ในการทำนายดวงเป็นการทำนายภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ